สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Siam Channel นะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนครับเพื่อนๆครับใครที่มีธนบัตรนะฮะสองรุ่นนี้นะครับของในหลวงรัชกาลที่เก้าแล้วก็ของในหลวงรัชกาลที่สิบนะครับวันนี้ Siam Channel จะประกาศรับซื้อนะครับเท่าไหร่ผมก็จะรับซื้อแบบไม่อั้นนั่นเองครับหากใครมีนะครับก็สามารถที่จะส่งมาประเมินราคาได้นะครับเรามาดูข้อมูลกันครับว่านะครับธนบัตรสองใบนี้ทำไม Siam Channel ถึงประกาศรับซื้อกับเพื่อนๆนั่นเองครับเนื่องจากว่านะครับธนบัตรสองใบแบบนี้นะครับที่เพื่อนๆนั้นส่งเข้ามานะครับใบแรกนั้นเป็นของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับซึ่งเป็นธนบัตรห้าสิบบาทแบบนี้นะครับส่งเข้ามากันจำนวนมากนะฮะเป็นธนบัตรนะฮะของด้านหลังเป็นสมเด็จพระนเรศวรมหาราชแบบนี้นะครับที่ท่านส่งเข้ามาแล้วก็ในส่วนของใบที่สองนั้นเป็นของในหลวงรัชกาลที่สิบในรุ่นนี้นะครับเราจะมาพูดถึงในคลิปนี้เลยนะครับเท่าไหร่ก็จะซื้อนะครับมีเท่าไหร่ก็รับหมดนะฮะใครที่มีก็นะครับสามารถที่จะนะครับส่งมาขายได้นะครับเรามาดูครับเพื่อนๆครับจุดความแพงที่ Siam Channel นั้นประกาศรับซื้อของเพื่อนๆนั้นเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับรบกวนเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะฮะโปรดชมคลิปไปแบบช้าๆฟังคำบรรยายดูจุดสำคัญให้ดีเป็นแบบไหนสองใบนี้ถึงรับไม่อั้นมาดูข้อมูลกันครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์เพื่อมอบเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ เรามาดูข้อมูลของธนบัตรใบแรกกันนะครับที่ Siam Channel ประกาศรับซื้อกับเพื่อนๆนะครับใครที่มีรุ่นนี้ก็สังเกตตามที่ผมแนะนำนะครับธนบัตรรุ่นนี้นะครับจะออกโทนสีฟ้าๆนิดหนึ่งนะครับด้านหน้าจะมีพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับจะมีพระคุดผ่าและก็มีคำว่ารัฐบาลไทยมีตัวเลขบอกคือห้าสิบบาทครับเรารับซื้อรุ่นนี้นะครับเรามาดูกันครับในส่วนของข้อมูลที่ Siam Channel ประกาศรับซื้อเพราะอะไรเพื่อนๆสังเกตดูนะครับด้านหน้าของธนบัตรของท่านเป็นเหมือนของผมไหมนะครับถ้าใช่นั้นยินดีรับซื้อเลยนะครับแบบไม่อั้นนะฮะเท่าไหร่ก็ซื้อถ้าเกิดว่าท่านมีนะครับมาดูข้อมูลแรกในด้านหน้ากันก่อนนะครับที่เราจะรับซื้อของเพื่อนๆนี่คือใบแรกนะครับก่อนที่จะดูใบที่สองนะครับเราจะรับซื้อทั้งสองใบนะฮะคือนะครับเพื่อนๆครับธนบัตรรุ่นนี้จะมีหมวดตัวเลขสีแดงที่อยู่ด้านบน แล้วก็หมวดตัวเลขสีแดงที่อยู่ด้านล่างครับแต่ว่านะครับเพื่อนๆครับจุดที่ท่านควรสังเกตนะครับด้านหน้านะฮะปกติแล้วธนบัตรรุ่นนี้นะครับใบนี้นั้นนะฮะที่เป็นด้านหลังแบบนี้นะครับที่เป็นด้านหลังแบบนี้นะฮะที่เป็นนะครับสมเด็จพระนเรศวรมหาราชแบบนี้นะครับนะฮะในส่วนของธนบัตรนะครับที่เราถือแล้วก็ใช้กันอยู่ส่วนใหญ่เลยนะครับต้องบอกว่าส่วนมากเลยนะครับคือนะครับหมวดตัวเลขสีแดงนี้จะอยู่ประมาณนี้ นะครับด้านบนนะฮะท่านลองสังเกตดูในมือท่านก็ได้จะอยู่ประมาณนี้นะครับแต่ว่าใบนี้นั้นจะขยับลงมาอยู่ประมาณกับนะฮะเส้นขนานกับพระคุดผ่าแบบนี้นะครับแล้วก็นะครับในส่วนของนะฮะด้านล่างนะครับด้านล่างนะฮะท่านสังเกตดูครับปกตินะครับอ่าในเรื่องของนะฮะเลขหมวดตัวเลขเนี่ยจะอยู่ห่างจากขอบ นะครับแต่ตรงนี้นั้นจะติดขอบนะครับเพื่อนๆครับซึ่งจะแตกต่างกันนะครับแล้วก็นะฮะเลขห้าสิบจะอยู่ประมาณนี้นะครับแต่นะฮะใบนี้นั้นจะขยับลงมา นี่ฮะนี่คือจุดที่เพื่อนๆควรสังเกตนะครับนี่คือจุดแรกนะครับสังเกตดูตามผมนะครับแล้วมาดูด้านหลังครับด้านหลังเป็นแบบไหนนะครับนี่คือใบที่เราประกาศรับซื้อกับเพื่อนๆนะฮะเท่าไหร่ก็ซื้อนะครับมีเท่าไหร่เราก็จะรับกับเพื่อนๆนั่นเองครับมาดูจุดที่เพื่อนๆควรสังเกตนะครับ ปกตินะฮะที่เราพบเจอกันได้บ่อยก็คือเลขห้าสิบเนี่ยจะอยู่ประมาณนี้ใช่หรือไม่ครับแต่ว่าธนบัตรใบนี้นั้นจะมาติดขอบครับ จะมาติดขอบด้านล่างนะครับ นะครับแล้วนะครับตรงนี้นี่จะอยู่ห่างๆนะฮะบริเวณนี้จะอยู่ห่างจากขอบพอสมควรลองเอาของท่านหยิบขึ้นมาแล้วดูตาม Siam Channel บอกครับว่าของท่านเป็นแบบที่เราให้ดูนี้หรือเปล่าถ้าใช่เราจะรับซื้อนะครับแล้วก็จุดที่ดูง่ายขึ้นนะฮะในส่วนของด้านหลังนะครับเพื่อนๆให้เพื่อนๆสังเกตดูจุดนี้นะครับ จุดด้านบนเนี่ยฮะเป็นจุดที่สามารถที่จะบ่งบอกได้ว่าธนบัตรไม่ได้ตัดมานะครับคือนะครับเพื่อนๆสังเกตดูนะครับจุดนี้นะครับดูดูกันง่ายๆเลยนะครับ จะมีตัวหนังสือบอกครับนี่ฮะ จะมีตัวหนังสือบอกเห็นไหมครับ ซึ่งนะฮะตัวหนังสือนี้ส่วนใหญ่เลยนะครับที่เขียนคำว่าโทษฐานเนี่ยฮะการปลอมแปลงธนบัตรนี่นะครับ ปกติส่วนใหญ่นะครับเพื่อนๆครับ ส่วนใหญ่เลยนะครับที่เป็นตัวหนังสือเนี่ยนะฮะที่เป็นโทษฐานเนี่ยฮะจำคุกเนี่ยฮะ จะอยู่ด้านล่างใช่หรือไม่ครับธนบัตรของท่านเป็นแบบนั้นไหมครับ นะฮะส่วนใหญ่เลยนะครับส่วนมากเลยล่ะเอาแบบว่าแบบหาง่ายๆนะฮะจะอยู่ด้านล่างแต่ใบนี้นั้นจะอยู่ด้านบน เห็นไหมครับ ท่านจะไปตัดยังไงมาก็แล้วแต่นะฮะผมยินดีรับซื้อไปตัดมาได้เลยนะครับแต่ว่าอย่าไปแปะมานะฮะตัดมาได้เลยถ้าคิดว่าเป็นธนบัตรที่ตัดมานะครับ ถ้าเป็นแบบนี้นะครับยินดีรับซื้อนะครับแบบไม่อั้นนะฮะเท่าไหร่ผมก็ซื้อเนี่ยฮะที่เป็นแบบนี้ถ้าสภาพใหม่ๆนี่ก็ซื้อแพงนะครับสภาพเก่าๆแบบนี้ก็ไม่ต่ำกว่าห้าร้อยอยู่แล้วที่รับซื้อนะครับที่แบบเป็นยับๆแบบนี้นะฮะเก่าๆยับๆแบบนี้นี่ฮะสังเกตดูนะครับสองจุดนะฮะในส่วนของธนบัตรใบนี้เดี๋ยวมาดูใบที่สองครับทำไมเรารับซื้อนะครับเท่าไหร่ก็จะซื้อเหมือนกันมาดูข้อมูลกันครับ นี่เป็นใบที่สองนะครับที่เราจะรับซื้อในคลิปนี้นะครับเพื่อนๆนะครับนะครับเพื่อนๆสามารถหามาขายได้เลยนะครับจุดที่ผมจะให้เพื่อนๆดูนั้นดูกันง่ายๆครับเพราะฉะนั้นนะครับรบกวนเพื่อนๆนะฮะดูจุดสำคัญให้ครบนะครับเรายินดีรับซื้อกับเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวขึ้น คิว อาร์ Code แล้วก็ช่องทางติดต่อให้ครับนี่คือธนบัตรนะฮะชนิดราคาห้าสิบบาทของในหลวงรัชกาลที่สิบครับซึ่งด้านหน้านั้นจะมีพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ของพระองค์ท่านคือในหลวงรัชกาลที่สิบครับมหาวชิราลงกรณ์ครับ นะครับด้านบนจะเป็นหมวดตัวเลขสีแดงนะครับ ด้านข้างจะมีหมวดตัวเลขนะครับ เพื่อนๆหลายคนจะสับสนนะครับว่านะครับตรงนี้เป็นห้าคอควาย ตัวนี้เป็นห้าสี่นั้นเป็นธนบัตรที่พิมพ์ผิดหรือเปล่าไม่ใช่นะครับ เป็นปกติครับ ด้านบนจะเป็นภาษาไทย ส่วนด้านล่างนั้นจะเป็นภาษาอังกฤษนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นไม่มีอะไรที่แปลก แต่ถ้าแปลกนะครับ เลขตรงนี้หล่นมาอยู่ตรงนี้ นี่เขาถึงเรียกว่าแปลกนะครับนี่คือธนบัตรชนิดราคา ห้าสิบ บาทครับของในหลวงรัชกาลที่สิบครับ ด้านหน้าเป็นแบบปกติเลยนะครับ ซึ่งหลายคนก็มีอยู่แล้วแหละนะครับ แต่ว่าบางท่านนั้นไม่ดูจุดสำคัญนะครับ หลายคนยังไม่เชื่อเลยว่านักสะสมเขาเล่นหากันจริงหรือเปล่านะครับ ผมต้องยืนยันว่าเล่นหากันจริง และผมก็ยินดีรับซื้อแบบไม่อั้นครับ มาดูด้านหลังครับ ธนบัตรใบนี้ทำไมผมถึงเลือกรับซื้อกับเพื่อนๆครับ เพื่อนๆสังเกตดูสิครับ ธนบัตรใบนี้มีความต่างนะครับจากธนบัตรทั่วไปนะครับ คือด้านหลังเนี่ยนะฮะถ้าเราไม่สังเกตจริงๆก็นะครับจะเป็นเรียกว่านะครับอ่าเป็นพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์นะฮะของอ่าพระเจ้าแผ่นดินนะฮะทั้งสองพระองค์อยู่แบบนี้มีตัวเลขบอกคือห้าสิบบาทครับ นี่ฮะมีพระคุดผ่านะครับ แต่ว่าจุดที่ควรสังเกตจริงๆเนี่ยนะครับเพื่อนๆครับผมต้องบอกเพื่อนว่าถ้าใครไปเจอหมวดตัวเลขแบบนี้นะครับ จำไว้นะครับจำจำตรงที่ผมชี้ให้นะครับคือมีหมวดตัวเลขสีแดงทะลุออกมาด้านหลังแบบชัดเจนเลยนะครับแบบชัดเจนดูสวยงามเลยนี่ครับนะฮะแล้วก็ด้านข้างนะฮะที่ไม่ได้ออกมานิดหน่อยแบบนี้แบบนี้เป็นออกมานิดหน่อยแต่เราต้องการที่ออกมาให้เต็มๆตรงนี้ออกมานิดหน่อยนะครับไม่ถึงขนาดว่าออกมาหมดนะฮะ เป็นลางๆออกมาแค่นั้นเองแต่สิ่งที่เราจะประกาศรับซื้อก็คือขอให้หมวดตัวเลขออกมาแบบชัดเจนและดูสวยงาม นะครับแล้วก็ด้านด้านด้านบนแล้วก็ด้านข้างนะฮะออกมาแต่ด้านบนก็อีกราคาหนึ่งถ้าออกมาแบบสวยๆนะครับเป็นพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์นะฮะของในหลวงรัชกาลที่สิบนั้นติดออกมาด้านหลังด้วยนั้นผมประเมินราคาแพงครับในส่วนของธนบัตรรุ่นนี้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆใครพบเจอนะครับอยากจะส่งมาประเมินราคายินดีรับซื้อเลยนะครับสองใบนี้นะครับที่เราจะประกาศรับซื้อกับเพื่อนๆในคลิปนี้นะครับนะฮะใครมีนะครับเท่าไหร่ผมก็ซื้อนะครับยินดีประเมินราคาขออนุญาตขึ้น คิว อาร์ Code ให้กับเพื่อนๆครับ นี่เป็น คิว อาร์ Code ของช่อง Siam Channel นะครับสามารถติดต่อมาได้นะครับมี ไอ ดี ด้วยกันสาม ไลน์ ไอ ดี ด้วยกันนะฮะข้างบนนั้นสยาม สี่สี่หกหก นั้น เอส ไอ เอ เอ็ม สี่สี่หกหก เราตอบสดกับเพื่อนๆพูดคุยกับ Siam Channel ได้นะครับส่วน ไลน์ด้านล่างนั้นเป็น ไลน์ แอดตอบกลับอัตโนมัติส่วนฝั่งซ้ายมือนั้นคือ คิว อาร์ Code ยิงมาเลยเลยครับนี่คือช่องทางติดต่อครับขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่อง Siam Channel ของเรา และก็ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่กดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe เพื่อมอบเป็นกำลังใจและเพื่อไม่ให้เพื่อนๆพลาดในคลิปใหม่ๆจากทางช่องนั่นเองครับสำหรับคลิปนี้คงต้องลากันไปก่อนนะครับเพื่อนๆเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอกราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ